วันนี้เราจะมาดูลัคนาราศี รวมห้าราศีว่ามีราศีไหนบ้าง เรามาฟังกัน หรือว่าเรามาชมกันให้จบในคลิปนี้ วันนี้เรามาดูราศีกันว่าห้าราศีที่มีอยู่ในเดือนของ กันยายนนี้มีราศีอะไรกันบ้าง ราศีไหนที่จะเป็นดวงดีราศีไหนจะเป็นดวงปัง หรือจะมีบุญ หนุนพาราศีของท่าน ให้เจริญรุ่งเรืองในช่วงนี้ ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนกันยายนมาแล้วและ ใครอีกหลายคนอาจจะได้โชคดีมีรางวัลกันไปบ้างแล้วก็มี เรามาฟังกันเลยนะครับว่าห้าราศีนี้จะมีราศีอะไรกันบ้าง ก็ขอให้ท่านได้รับฟังกันให้จบในคลิปนี้ เราจะได้รู้ว่าแต่ละคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวเราอยู่ในราศีไหนก็มาฟังกันได้เลย สำหรับอันดับที่หนึ่งนั้นก็คือราศีพิจิก ในด้านการงานนะครับตัวเราอาจจะมีการขยันขันแข็งจะทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆไม่มีการท้อถอย จะมีการมุ่งมั่นด้วยใจรักงานที่ตนเองทำอยู่ บางท่านก็อาจจะได้ไปร่วมงานกับคนส่วนมาก หรือได้ร่วมงานกับบริษัทใหญ่ๆ งานที่ท่านที่ท่านทำนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองและอาจจะได้รับ งานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกมากมายในช่วงนี้ ในด้านการเงินก็อาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากนัก ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ สำหรับในด้านความรักในช่วงนี้ก็ต้องคอยระมัดระวัง สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ให้คอยระวัง ในด้านการเงินการทองอาจจะมีการเข้าใจผิดกันบ้าง ก็ขอให้ค่อยๆพูดค่อยๆจาก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น สำหรับอันดับที่สองนั้นก็คือ ราศีสิงห์ สำหรับราศีสิงห์นั้นในด้านการงานในช่วงนี้ก็อาจจะได้รับงานใหม่ๆเข้ามา ท่านอาจจะต้องทำงานหนักและงานเบามีสลับกัน แต่ก็ไม่เป็นไรคุณก็จะทำผ่านไปได้ด้วยดี ในด้านของความรัก คนที่ยังเป็นโสดก็จะ ยังไม่กล้าไม่กล้าออกแสดง หรือว่ายังกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ ขอให้หมั่นเอาอกเอาใจกันบ้าง ก็จะทำให้ความรักของท่านสดชื่นตลอดไป สำหรับอันดับที่สามนั้นก็ได้แก่ราศีเมถุน ในด้านการงานก็จะมีงานให้ท่านทำมีทั้งงานเล็กงานใหญ่และจะมีรายได้ตามมาอีกก็ถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี ในด้านความรักสำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ก็จะมีคนหมายปอง แต่ก็ขึ้นอยู่กับท่านว่าจะเปิดใจรับหรือไม่ ท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีความสุข และหวานชื่นตลอดไป สำหรับอันดับที่สี่นั้นก็คือราศีกุม ในด้านการงานในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีงานดีๆ เข้ามาหาคุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็จะมีออเดอร์เข้ามาอีกมากมาย ถ้าคุณเปิดกิจการค้าขายทางออนไลน์ก็จะขายดีมาก จะมีลูกค้าสั่งของมากมายจนคุณจัดส่งแทบไม่ทันในช่วงนี้ สำหรับในด้านการเงิน จะอยู่ในช่วงพอมีพอใช้ แต่ก็ไม่ขาดมือไม่ถึงกับต้องไปขอหยิบขอยืมใคร สำหรับในด้านความรักคนที่ยังเป็นโสดอยู่ คุณก็อาจจะเจอเนื้อคู่ในช่วงนี้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้มันเอาอกเอาใจกันบ้าง หรืออาจจะต้องชวนกันไปทำบุญทำทานหรือพากันไปท่องเที่ยวบ้างก็ได้ จะเป็นการดี อันดับที่ห้าคือราศีธนู มาดูในด้านการงานในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไร ท่านจะทำอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบา งานทุกอย่างที่ทำมา ก็จะได้ผลดีสมบูรณ์แบบ <coughs> ที่ดีจะมีคนยกย่องชื่นชมคุณ ในด้านการเงินก็จะดูโอเคดีมาก มีใช้มีสอยอยู่ไม่ขาดมืออาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมคุณก็อาจจะเป็นได้ ในช่วงนี้ สำหรับในด้านความรักของคนที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้จะดูเงียบๆไปหน่อย จะยังไม่ถูกใจหรือว่ายังไม่มีใครเข้ามา ก็ขอให้ท่านอยู่เฉยๆไปก่อนหรือว่า รออีกสักพักหนึ่ง คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวัง คำพูดคำจา ถ้าท่านพูดหนักนิดเบาหน่อยก็ค่อยๆอภัยกัน และความรักของทั้งคู่นั้นก็จะมีความสุขตลอดไป ทั้งหมดนี้ ทั้งห้าราศีเราทำนายโดยรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคล ฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ